ตอนนี้ผมอยู่กับผู้แทนสื่อมวลชนนะครับ คุณ Chuairatsa Soemrat หรือว่าดีเจอ๋องนั่นเองครับ พี่อ๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่อ๋องครับเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้มาเป็นคณะกรรมการรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็อยากให้พี่อ๋องพูดถึงเรื่องของความโปร่งใสขั้นตอนการตรวจอุปกรณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ตื่นเต้นมากครับวันนี้เนี่ยก็มาเป็นกรรมการใช่ไหมแล้วก็มาตั้งแต่เที่ยงละแล้วก็เที่ยงครึ่งเนี่ยเราก็เข้ามาตรวจอุปกรณ์ต่างๆเลยซึ่งอุปกรณ์เนี่ยมีเยอะมากแล้วแต่ละอันที่จะมาใช้เนี่ยก็ต้องมีการ random มีการเลือกอีกอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าจะโกงก็คือน่าจะยากมากเลยอืมก็น่าจะเป็นการที่แบบโปร่งใสมากๆจริงๆเพราะว่ามันมีการตรวจสอบที่ค่อนข้างแบบละเอียดมากๆด้วยใช่ครับ
ครับผมอยากให้พี่อ๋องแชร์ประสบการณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันหน่อยว่า ขั้นตอนการเป็นคณะกรรมการเราต้องทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือต้องมาตรวจอุปกรณ์ก่อน ตรวจอุปกรณ์เสร็จนะครับแล้วก็ต้องมา random แล้วก็มาดูว่าอันไหนใช้กับตรงไหนบ้างอะไรแบบเนี้ยครับเลขอันไหนใช้กับอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เรียกว่ามากมายหลากหลายขั้นตอนจริงๆแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องขึ้นไปออกรางวัลด้วยนะครับแต่ว่าจะขึ้นไปได้ไหมก็ต้องรอการ
อืม
random เหมือนกันใช่ครับ
ครับผมสุดท้ายครับมั่นใจว่าแฟนๆคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเอ่อเป็นแฟนคลับพี่อ๋องด้วยอยากให้พี่อ๋องฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับการออกรางวัลครั้งนี้หน่อยครับ
ครับผมก็แน่นอนครับสบายใจได้เพราะทุกขั้นตอนเนี่ยโปร่งใสตรวจสอบได้จริงๆนะครับมีคณะกรรมการมากถึง สิบ ท่านนะครับมาร่วมกันตรวจสอบด้วยดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญขอให้ถูกรางวัลทุกคนด้วยนะครับซื้อเลขอะไรไปก็ขอให้ได้ขอให้โดนไม่ต้องพึ่งพาอ๋องครับเพราะว่าอ๋องเองก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นไปออกรางวัลไหมเหมือนกันก็ซื้อไว้เหมือนกันก็เดี๋ยวขอให้ทุกคนถูกเลขตามที่ต้องการด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่อ๋องมากครับ
ขอบคุณครับ